ผมวันนี้ก็เป็นวันเปิดทำการวันแรกของเต็นท์เราเนาะสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านเลยวันนี้ก็ปังๆเลยลูกค้ามาแต่เช้าเลยเดี๋ยวเราไปสวัสดีปีใหม่ลูกค้ากันดีกว่าไปแจกปฏิทินลูกค้าครับ อันนี้แจกปฏิทินครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมมีอีกเห็นอยู่แวบๆเหลือแถวนี้แล้วลูกค้าจะไปแล้วเดี๋ยวเอาปฏิทินไปแจกก่อนพี่สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมอันนี้แจกปฏิทินครับพี่สวัสดีปีใหม่ครับครับผมพี่สามอันเนาะเห็นมาสามคนครับผมสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับผม ครับอันนี้ให้คุณพ่อด้วยอันหนึ่ง สองอัน ครับผม ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ Happy New Year 2024 ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาหาเสแบงก์ก็เสแบงก์จะแจกปฏิทินทุกคนเลยครับผมก็ในโอกาสปีใหม่นี้น้องก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองร่ำรวยครับ ไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งใดขอให้สมพรปรารถนาทุกประการเสแบงก์สวัสดีปีใหม่ครับ